ว้าเครื่องนิ่ม เครื่องนิ่มอยู่ ฮะกี่ลองเครื่องแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ ของดีมาอีกแล้วครับ เช็คระบบพร้อมใช้ครับ เช็คศูนย์อย่างเดียว คันนี้เช็คศูนย์อย่างเดียวนะครับ อ่ะ มากับลุงพรนะครับอ่าสวัสดีครับลุงพร
เช็คศูนย์อย่างเดียวครับ หมดเป็นแสนครับ
อ่า
โซ่เซอร์ เปลี่ยนยังไม่ได้ลงนาเลยครับ
อืมนี่
เปลี่ยนไว้เลยรอเลย
มาพาลุงพรมานำเสนออีกแล้วครับ อันนี้เครื่อง
ทั้งราวทั้งเกลียวอะไร
ถ้าของเกษตรนะครับ ของบริษัทเกษตรเขาจะใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งปั๊มทั้งเครื่องทั้งตัวเดิน เขาจะใช้ของใหม่หมดเลยครับ ป้ายแดงเลย แต่คันนี้รถปีห้าแปดนะครับ
เจ้าของเกี่ยวปีละสองร้อยไร่เอง
อ่า อืม รถปีห้าแปดนะครับ
ผม
เกี่ยวเฉพาะนาปีนะครับ ดูครับ ดูดูดูที่จอดนะครับ
ไม่เกี่ยวตากตำเขาว่างั้น
ดูครับ รักษารถดีครับ ดูที่จอดครับมิดชิดดีครับ
ว่า เกี่ยวว่าเกี่ยวน้อยเกี่ยวปีละสองสามร้อยไร่ดูตรงนี้ว่ายังไม่มีคมเลย
อืม นี่ ดูครับ ของดีมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม รถนี้เช็คจากศูนย์มาเรียบร้อยพร้อมเกี่ยวนะครับย้ำพร้อมเกี่ยวเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรครับ เครื่องนี้นิ่มเลยครับ
ติดเตือนไม่ดัง
ดูครับอ่าดูเครื่องเครื่องอะไรครับลุงพร โอ
เพราะว่าดูซาน
้เครื่องดูซานนะครับโอ้เครื่องปั๊มใหญ่อีก
ยี่ห้อเหมือนแมคโครเลยดูซาน
โอ้ เครื่องดูซานครับเครื่องใหม่
แมคโคร
โอ้
แล้วสเปคเท่าไหร่ละเนี่ย
ดูนี่ อันนี้ผมก็ไม่ ค่อยถนัดครับเครื่องดูซานนะครับ ไม่รู้ว่า
สเปคเท่าไหร่
กี่แรงสเปคอะไรนะครับ
ก็ใหญ่อยู่ ใช้พานง่ายครับรุ่นนี้
เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดครับโอ้ปั๊มก็ ปั๊มแห้งนะครับปั๊มสวยเลยครับนี่ปั๊มแฟนนะครับ สวยๆเครื่องก็สวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสายพานก็ยังดีเกือบทุกเส้นนะครับ
ตรงลูกปืนออก
สภาพนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยครับสายพาน ดูครับโซ่เปลี่ยนใหม่นะครับ
ยังไม่ได้ลงเลย
โซ่เปลี่ยนใหม่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ครับ sprocket นี่ อันนี้เพลาใหญ่นะครับ เพลาใหญ่
ของเหลวเปลี่ยนให้หมดแล้ว
อ่า roller ก็สิบลูกนะครับใบนี่สวยครับใบ สวยมากเลยนะครับใบ ก็ จะมีตำหนินิดเดียวนะครับนี่ ตำหนิหน่อยเดียวนะครับ โซ่ก็ สี่สิบห้าข้อนะครับ
ใช่ใช่
เปลี่ยนใหม่ครับเช็คใหม่หมด
ไม่ไม่มีอันนี้นะถ้าลง
พร้อมลงเกี่ยวแล้วนะครับ
ตอนเย็นมาต้องถนนก็โล่ง
ไม่มีโชเฟอร์นะครับเลยขายนะครับ โซ่ก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับเช็คใหม่หมดครับนี่ ใหม่หมดนะครับท่านผู้ชม
สาม
พร้อมเกี่ยวนะครับย้ำเลยพร้อมเกี่ยวเกลียวดันนะครับ
ไงนี่เปลี่ยนเบิดอันนี้ก็เปลี่ยน
นี่ใบมีดก็เปลี่ยนมาครับลูกปืนนี่ก็เปลี่ยนมาครับ
เคยเอา
เช็คพร้อมเกี่ยวครับใบมีดพร้อม
เออของบริษัท
โอ้อัจจารบีเรียบร้อย
นั่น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 ของมันเหลืองๆนี่ละโมเมนต์ไม่ไงเนี่ย
เอาเอาไปให้เขาขายดูนะ
เออ นี่นี่นี่
เดี๋ยวจะให้ดูเอ่อ อ่าตัวนี้ก็ดามมานะครับดามเป็นเหล็กฉากครับ
ถ่ายไปรายละเอียดนี่ เข้าศูนย์มาหมดไปเท่านี้
ตัวเสาครับดามเหล็กฉากไว้
นี่นี่นี่
อืม
นี่นี่นี่
อ่านี่
นี่
นี่ครับเข้าศูนย์มาเลยครับโอ้หมดกัดลุงพล
นี่ เทมโก้
หมดหมด ดูครับนี่ ไปเช็คมาจากศูนย์เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เช็คหมดแสนกว่าบาทนะครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ
ที่เขาขาดตาม
หกแสนสอง
โอ้มดเยอะครับท่านผู้ชม โดนมดกัดนะครับ
เขียนว่าเกี่ยวน้อย
ดูอ่ะ เกี่ยวน้อยครับปีหนึ่งไม่กี่ไร่นะครับ
ว่าสองสามร้อยได้เอง
อืมปีไม่กี่ไร่นะครับเกี่ยว
แล้วก็ เก็บเก็บรักษาดีมากเลยโอ้ย
เก็บรักษาได้ดีมากนะครับท่านผู้ชมเครื่องก็นิ่มเลยครับ ลูกยงลูกยางก็ยังอยู่ดีนะครับ
สตาร์ทเงียบกริบเลย
อืม เดี๋ยวให้ขึ้นไปดู ในตู้นะครับ
มองได้
โอ้นี่ตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับ
เห็นทางนู้นก่อน
อ๋อ อันนั้นรถอะไรครับ
อันนั้นไอ้สม
นี่ครับตะกรงตะแกรง
หรอกแต่ว่ามันไม่มีคนทำ
โอ้ยังอยู่ดีเลยครับ
เสียดายเนี่ยถ้าถ้าไปได้เอาไว้ก่อนเอา
ยังอยู่ดีอยู่ครับ
แปดแสนกว่าเนาะแปดแสน อันนั้นตั้งหลาย
นี่ครับเปลี่ยนหมดครับท่านผู้ชม
นี่เพิ่งไปบอกนะ
พร้อมเกี่ยวเลยนะครับ
ไปบอกเลยเออ ยังไงก็เอามาถ่ายถ่าย
ดูครับโซ่ใหม่นะจ๊ะ
ตาสามรอบอันนี้
โซ่ใหม่สเตอร์ใหม่
อันนี้คนติดตามเป็นเกือบสามหมื่นเนี่ย ลงแป๊บเดียวคนเห็นแป๊บเดียว
เพราะว่านี่
ปั๊มนี่แห้งสวยเลยนะครับ
มันไปเกี่ยวใกล้กันเราเสร็จนานี้ไปแล้วมันยังไม่เสร็จเลยไอ้ที่ตาไม่บอกว่ารถเขาหรอกมันเรื่องจริงอ่ะอันนั้นมันหนาเก็บเนาะ
แค่เริ่มมันน้อย
อันนี้อันนี้ยังเขาเร็วทงนี้ไปเร็วมันยังบ่เร็วเขาไปอีกทงนึงเขาได้สองทง
โรลเลอร์ใหม่ครับด้านบน
ทะเลเล่นง่ายไปเลยอันนั้น
ตำหนิก็ที่เดิมนะครับ
คูโบต้า คูโบต้า
ใบก็ยังสวยอยู่ครับ
ล่างนะเป็นล่างกันนะ
ใบสวยล้อนำเปลี่ยนใหม่นะครับท่านผู้ชม ล้อนำเปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่เปลี่ยนใหม่ล้อนำเปลี่ยนใหม่ยกคู่ ตรงสเตอร์เช็คก้อน เช็คหมดครับ
นี้
ห้องเกียร์เนี่ยเช็คหมด
ศูนย์มันจริงๆเนี่ยตาเขาบินไปดูที่พิษณุโลกนะแล้วก็ส่งมาที่สตึกศูนย์มันอยู่สตึกเขาผลิตที่พิษณุโลกแล้วก็ส่งมานี่เออแล้วนี่ก็ส่งมานี่
โลกนะ
อืมแล้วบินไปเบิ่งดูหมองเขาผลิตเลย เออ โอ้ยเสียดาย
โอ้ราคานี้น่าลุ้นครับท่านผู้ชม เพราะเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ
รถดี
เช็คมาพร้อมเกี่ยวเลยนะครับเช็คจากศูนย์นะครับ
น้ำก็ซื้อแต่แต่น้ำ
รถปีห้าแปดนะครับ
ใส่ น้ำ
ปีห้าแปด
ฝนอะไรไม่
ดูครับ
ใส่เลยครับ
เดิมๆครับเดิมๆสวย เดิมๆครับ สวยงามมากเลยครับ คันนี้ก็สวยอีกคันนะครับ เร็วๆเลยนะครับช้าอดนะครับ
ตอนแรกสว่าง เออตอนแรก
เฮ้ย
เออเจ็ดแสนแปดใช่ไหม
เป็นฮีโร่
ไปต่อมา
อืมสวยๆเลย
เกียร์อีตั้ง โอ้มันมามันมาดูคืนเนาะ พอพอมัน มันมาดูคืนเช้ามาเอ้า
เครื่อง
มันรถใครมาอยู่เต็ม
เครื่องยังไม่ มีอะไร
โอ
ก็จะไปไวนะ
้ยเขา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 
เครื่องยังไม่ช้ำเลยครับ
เขา ด้วยพอเขาขับดูนะเขาบอกทำเอกสารแล้วเตรียมเอกสารแล้ว
แล้วต้องเลย อืมก็จะไปไวนะ
เออนี่
ตอนนี้ครับเอาไปจอด
บอกตะกันหาแต่งนาไอ้นั่นน่ะไอ้โทรไปตอนกลางคืนน่ะดับเครื่อง ฉันโทรบอกแกคนแรกนะเออแกกลางคืนแกเลยดับเครื่อง
ไม่มีคนจริงๆถ้ามีคนนะโอ้จะลูกหลานไปทำงานบ้าง
แต่นี้เราก็ไม่
พร้อมลุยครับท่านผู้ชม
ไม่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเขา
เอาไปเกี่ยวเลยครับ
มาประจำเลยค่ะ
อืมครับ
ได้เงินเดือน
เกียดเสียเวลา
ได้ยาไอ้คนผู้ชายมาเกี่ยวไหนจะขับสิบล้อไหนจะขับรถเกี่ยวก็เหนื่อย
เกี่ยวก็ เราก็ทำงานประจำเขา
เออมันมันคนเดียวนะ
มันเดือนเกี่ยวแค่เดือนนึงเดือนสองสองเดือน
สองเดือน
แค่นี้เอง แล้วไป ทำงาน
อุปกรณ์ครบหมดนะครับท่านผู้ชม แต่ถอดออกนะครับนะอุปกรณ์ครบหมดนะครับ
นี่บอกนี่นี่เล่าอ่ะนี่เนี่ยอันใดหมดที่เขาบอกเนี่ยเขาเปลี่ยนให้หมดนะยายมันถึงแพงเขาว่า
เนี่ยตัวก็บอกตัวนำก็
เออนั่นแหละ เสียดายแต่เราไปเอาวันนั้นมันแพงโพดบอกไปห้องอันนี้ก็ให้เขาไปหากินไปให้เขาล่ำเขารวยไม่ว่าแต่เขาแต่เราดอก ซื้อไปก็อยากได้ของดีแต่เราทำดีให้หมด ไปถึงคุณไม่ต้องทำอะไรคุณนั่งกินได้เลย
อืมซื้อไปก็อยากได้ของดีเนาะ
ดวง
แต่เราก็ทำดีให้แล้ว
ดวง
แต่งให้พร้อมหมดทุกอย่าง รถเจ็ดปี
อันนี้ก็ดีก็เราทะเลาะกันขาย
ปีห้าแปดครับ
โอ้แต่มันแพงโพดแต่ว่าขายกินเนี่ยเอาให้เขาไปหากินน่ะเปิดโอกาสเขาก็เปิดโอกาสให้คน
โอ้ล้านกว่า
ต่อทุนต่อมือต่อตีนน่ะ
อืม
ต่อเงินต่อทอง
ทีนี้ดามไว้แล้วครับ
เออ
ดามช่วยแล้วครับไม่มีปัญหานะครับ
ต่อเงินต่อทองน่ะ
ดามช่วยไว้
ลาอู้เสียดาย เอาอีกคันนึงไปไหน
ดู
อือ มีสองแล้ว อืมสองเลย
มีอะไรกับอะไร
ดูครับ
มีโบย
เออ
โบยกับสมดุล
ก็เราไม่ส่ง
ดูครับ
มีอย่างละสองเลยมันไม่คู่กับสอง
สิบล้อกับสอง
โลสอง
นี่เอาไปมันต้องสิบล้อแล้วมันมีสิบล้อรองรับแล้ว
นี่จะมาขายให้ เป็นช่อง ยูทูบ จะขายให้ แต่ขายใครมาเอาคนก็เอาไป
ไป
แต่ได้แต่ลงคลิปก็พอ
ได้มาก่อนก็ได้
มาก่อนได้ก่อน
มาก่อนได้ก่อนครับ
นี่เด้อันนี้ก็เปลี่ยนนี่เนาะใหญ่นี่นี่นี่อันนี้ อันเวียงมันนี่
โอ้
แต่หาบอกเองได้
อ่าดูเอาครับนี่ ใบมงใบมีด
ได้แค่นี้ท่านผู้ชมอยากจะดูเองก็มาดูเลย
อ่า อยากมาดูเองก็เชิญครับผม
ผมคร่าวๆก่อน
ดูแบตครับดูโอ้ย
เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนี่
สวย
อันไหนไม่ดีเอาออกหมดเลยเด้อช่างตัวใหญ่มัน
ไดนิ่งอะไรก็
ฮะ
เปลี่ยนให้หมดเลย
เปลี่ยนหมดแล้ว
โอ้ยพอเป็นผมเลย
เปลี่ยนหมดแล้วนี่นายนี่ก็เปลี่ยนเนี่ยอันเดียง
อันนี้เปลี่ยน
ไป
อันนี้
ไป
พร้อมเกี่ยวนะครับนี่
เลยอันนี้
เอ อ
เช็คมาแล้วจากศูนย์นะครับย้ำเลย
ไปก็เติมแต่น้ำมัน
โตข้าว
ไม่มีรั่วซึมครับโอ้โห
ตกตะแกรงพวกอะไร
นี่นี่น้ำมันไฮดรอลิกจากถังนี่มา
สุดยอดจริงๆครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ
เปลี่ยนให้หมดแล้ว
เขย่าดูอ่ะใช่
เปลี่ยนให้หมดแล้ว
เปลี่ยนให้หมดแล้ว
สวยๆอีกคันครับวีระมานำเสนอรถสวยๆอีกคันนะครับ
เราต้องรักษาของ
ไปตะแกรง
ของเหลวถ่ายให้หมดแล้วของเหลว
ถ่ายให้หมดแล้วนะครับของเหลว
เติมแต่น้ำมันนั่นไหม
เติมแต่น้ำมันเกี่ยวเลยครับท่านผู้ชม
อันนี้มันอย่างนี้
หรือว่าจะเอาไปล้างเพิ่มอีกก็ได้โอ้ล้างอีกสวยกว่านี้อีก
อืมเรื่องตะแกรง
อันนี้ฝุ่นตกนิดๆถ้าไปล้างกับ
เออ
เยี่ยม
เงาแวบเลย
พ่นสีหน่อยนะ พ่นสีเป็นโอ้โหเอาเฟี้ยวเลย
เดี๋ยวต้องพ่นแล้วสีสวยไปเช็ดแต่ฝุ่นก็เงาแวบแล้ว
นี่ครับอุปกรณ์ครบนะครับนี่อยู่นี่ครับ
ที่เปลี่ยน เพราะว่ายังไม่ได้ขายไปไหนเลย
อุปกรณ์ครบเลย อ่าท่านใดสนใจก็รีบๆนะครับ ติดต่อมาเลยครับมาที่วีระดั้มแต่งเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โทรเลยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาดูเองเลยครับมาดูเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ